1 นาทีกับกปถ.
การขับรถในปัจุบันหลายคนอาศัยความเคยชินมากกว่าการปฏิบัติตามกฎจราจร ซึ่งมักจะเจอป้ายเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด ผู้ขับขี่ต้องหยุดให้ทางแก่รถที่กำลังผ่านทางร่วมทางแยกจากทางด้านขวา และให้ทางแก่รถที่เลี้ยวขวาก่อน จึงจะเลี้ยวซ้ายผ่านไปได้ สำหรับป้ายเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด จะมีอักษรระบุอย่างชัดเจนว่าเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด อยู่ด้านล่างของป้าย โดยมักจะติดตามแยกให้เราสังเกตก่อนที่จะตัดสินใจเลี้ยวซ้าย ถ้าเราพบเห็นป้ายลักษณะนี้ จะสามารถเลี้ยวซ้ายได้โดยไม่ผิดกฎจราจร และผู้ขับขี่จะเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดได้ ก็ต่อเมื่อมีป้ายจราจรบอกให้เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดเท่านั้น หากไม่มีป้ายต้องรอสัญญาณไฟเขียวจึงเลี้ยวซ้ายได้ครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม